ดูสุพรรษานอนครับ ไม่สนใจเลยครับ สวัสดีครับพบกับเราครับในช่อง Fuji Channel นะครับผม วันนี้นะครับ ก็พามาดูนะครับ สุพรรษานอนตอนเช้าครับผม นอนไม่ตื่นสักทีครับ ช่วงนี้ยุงก็เริ่มหายแล้วนะครับผม เพราะว่าเริ่มเข้าฤดูหนาวแล้วครับ ดูครับ สุพรรษาก็ นอนหลับเลยครับ แม่คลาดยังไม่ตื่นเลยครับผม พี่ปางก็เก็บขยะเก็บมูลครับ สงสัยสุพรรษากำลังหลับฝันดีครับผม <laughs> โอ้โห มือนอนนะครับ คุณแม่ก็คลาดไปครับสุพรรษาก็นอนไปครับ อย่างน้อยก็โยนไปดินใส่ข้างหลังครับผม ดูอย่างน้อยทำอะไรกันครับ ปลุกพี่ครับ พี่สามอะไรจะตื่น โยนไม้ใส่ครับเมื่อไหร่จะตื่น <laughs> เอ๊ะ ดูทำอะไรกันครับ หูกลางใส่ครับ ดูขดขาอีก โยนใส่พี่ปาล์มครับผม นี่นะครับผมช้างพลาย ช้างเพศผู้นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ต้อง ถ้าที่ดีเลยต้องเอาไปมัดไว้โรงเดียวนะครับ ถ้าอยู่รวมแบบนี้อยู่ยากครับ <laughs> กอดเลยสิหนาว โอ้โหนี่หนาวมากครับผม เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆครับเพราะว่าสุพรรษากำลังหลับลึกครับ สงสัยกำลังหลับสนุกครับ <laughs> โอ้ สงสัยกำลังหลับสนุกครับผม จะพาไปดูยักษ์น้อยป่วนพี่ปาล์มหน่อยครับ โอ้โห ยักษ์น้อยป่วนพี่ปาล์มครับผม พี่ฟิล์มยังไม่ตื่นนะครับ เอ้า เห็นไหม มา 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 อย่านอน อย่านอน มา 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 ยักษ์น้อยเวลาเขาคลาดชอบนอนนะครับผม มา อย่าให้เขานอนนะครับ เอ้า ดูทำ เห็นเขาเป็นแบบนี้แต่เขาไม่ทำอะไรคนนะครับ เขาแค่ หยอกเฉยๆนะครับ
หยอกแรงเกินครับหยอกแรงเกิน
เออ นี่แหละผมช้างพลายเป็นแบบนี้แหละครับ ธรรมดาครับ สงสัยวันนี้น่าจะอาบน้ำไม่ได้แล้วครับผม หนาวครับ หนาวมากเลยครับ
ควานหรือช้างครับ
<laughs> หนาวจริงๆนะครับผม หนาวมาก นี่
อาบน้ำไม่ได้นี่ควานหรือช้างครับ
ช้างทั้งช้างทั้งควานครับ หนาวจริงๆครับ เพิ่งสร้างสระน้ำมาใหม่ยังไม่ได้ ลงเลยครับผม โอ้โห ดูสุพรรษาหลับ อย่างยาวเลยครับ ตื่นแล้ว ตื่นแล้ว สุพรรษาตื่นแล้วครับ รู้ตัวแล้วครับผม ตอนนี้สุพรรษารู้ตัวแล้ว โอ้ ตื่นแล้ว ตื่น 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 เช้าแล้ว เมื่อวานไม่มียุงนะครับผม ช้างก็นอนได้นะครับ อันนี้ลืมตาแล้วนะครับผม แต่ยังนอนต่อครับ
เอ้ยแม่เนาะ
ต้นอ้อก็กำลังจะล้มตัวนอนครับ <laughs> อย่างน้อยนี่สนมากครับผม ดูครับคนอื่นเขาจะนอนกันอย่างน้อยเล่นอย่างเดียวเลยครับ โอ้ต้นอ้อนอนนะครับผม โอ้วันนี้คาดขยะได้ไหมนี่ทำไมนอนกันอย่างนี้โอ้ตอนนี้หนาวมากครับ ชาขาไปหมดเลยครับผม ตื่นแล้ว โอ้โห ตื่นแล้วครับผมสุดสวยของเรา น้ำลายไหลด้วยครับตื่นมาก็ขยับเส้นขยับซ้ายครับ โอ้โห หน้าตา อะไร หน้าตาสดใสเลยครับผม โอ้โห ดูครับสุพรรษาตื่นมาก็หน้าตาสดใสเลยครับ ดูทำหน้าทำตาครับ <laughs> สดใสเลยครับผม ตื่น
จ้าดูนะครับ
อันนี้เพิ่งตื่นนะครับผมสุพรรษา บารมีก็โยนหญ้าใส่นะครับบอกให้ตื่นให้ตื่นครับ โอ้โห สุพรรษาตื่นสายครับวันนี้ ตื่นแล้ว นอนต่อไหมล่ะ บักมานั่นก็ โยนดินใส่แต่พี่ปามครับผม <laughs> กูปรับกันครับ
ครับเช้าครับ
เอา ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับเอ้า สาดูครับ นอนน้ำลายไหล <laughs> นอนน้ำลายไหล <laughs> ขอบคุณครับ
ไปจะเช้าเลย